อ่าจะสาธิตนะครับ อันดับแรก อันดับแรกเราจะต้องทำ ทำเป็นนิ้วแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นนิ้วก่อน ซึ่ง วิธีการทำง่ายๆ เวลาเราเวลาเราจับใบตองมา เราจะเอาด้านมัน ด้านมันตัวนี้ออกนะครับ ส่วนตัวนี้ ด้านหลัง ด้านหลังของใบตอง เราจะ เอาห่อเข้านะครับ จับใบพุตูม ไอ้ดอกพุตูมมานะครับ แล้วก็ พับลงมา พับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เหมือนห่มผ้านะครับ แล้วก็ ม้วนม้วนม้วนหมุนหมุน หมุนไปเรื่อยๆ ให้เป็น รูปกรวยแหลมที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ปลาย อ่า ครับ อ่า เนื่องจากว่าเราจะ ทำพานบายศรีมันมีอยู่สี่ทิศ ทิศละห้านิ้ว เราก็เลยต้องทำยี่สิบ ครับ อ่า นี้ไปเรื่อยๆ ให้ได้ยี่สิบ นิ้ว สอง สังเกตวิธีการห่อนะครับ แบบนี้ หมุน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  เย็บดับเบิลไว้นะครับ เพื่อให้มันคงทนถาวร นะ อ่า ก็พับ ขวาแล้วก็ หมุน หมุนออกไปจากลำตัวนะครับ หรือว่าหมุนเข้าก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าผมถนัดซ้าย หมุนออก อ่า พอมันได้แบบนี้นะครับอันนี้ห้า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 สี่ยี่สิบ นะครับ อ่าอันนี้เป็นสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ทีนี้ ขั้นต่อไป เรา ใบใบนี้จะสังเกตว่ามันสั้นนะครับใบตองส่วนตัวนี้เราจะเอาเลือกเอาตัวที่ยาวยาวไว้ใบตองที่เราใช้จะเป็นใบ กล้วยตีบนะครับใบตองกล้วยตีบ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สังเกต ส่วนที่ ส่วนที่มันเป็นเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอา นิ้วมาใส่นะครับเราเราถือว่าเป็นนิ้วนะ อ่าพับพับลงมาตามรอยรอย ตัวนี้นะครับ พับมาครึ่ง พับ ดันเข้าไปนะฮะแล้วก็พับ กลับหลัง พับลงมาแล้วก็พับลงมา พับลงมาตรงมุมนี้แล้วก็ ค่อยกลับไปข้างหลัง ก็ตัด เย็บสเตปเปิลข้างหน้าสองหลังสอง อ่า ทำอีก เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม พับลงมาดันเข้าไป นอนกลับ พับลงมา ไปไปข้างหลัง แล้วก็ตัด เย็บ ไปสองละ พับลงมา ตามขอบมัน แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็พับย้อนหลัง พับย้อน ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแล้วก็ double แม็กหมดละ ก็เติมแม็ก ถ้าแม็กกล่องสีเขียวนะครับกล่องสีเขียวแบบนี้มันจะ กาวแน่น ลูกจะไม่แตกนะครับแต่ถ้าเป็นแม็กตามท้องตลาดทั่วไปมันจะ เวลาใช้งานไปมันจะแตก เราต้องเปลี่ยนบ่อยๆแต่ตัวนี้เราจะเอาจนหมดแม็กนะครับ พับลงมาในแนวนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ย้อนกลับ พับลงมาแล้วก็ดัน ย้อนกลับ เก็บไว้ข้างหลัง ก่อน